สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดฮอดคิดถึงทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ทีมงานหมอลำเทิง นำพาพี่น้องมาเบิ่งการฟ้อนรำของ ทีมงาน สำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับพี่น้องเพิ่นซ้อมฟ้อน สิมางานใหญ่สิไปงานใหญ่นี่พี่น้อง วันที่30นะครับวันที่30พฤศจิกายนพุทธศักราช2565อยู่บ้านหนองเงินฮ้อย พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องอยากเบิ่ง ทีม ฟ้อนรำจริงๆกะพ้อกันอยู่งาน อยู่วัดบ้านหนองเงินฮ้อยนะครับพี่น้อง เวลาก็สิอยู่ประมาณจัก 2-3 โมง 4 โมงพุ่นแหละนะ เพราะว่า หลังจากเพิ่นตักบาตรสายวัฒนธรรมแล้วนะครับ หลังจากตักบาตรสายวัฒนธรรมเสร็จเรียบร้อย เพิ่นก็สิมีการฟ้อน เอิ้นว่าถวาย นะครับพระศรีสุระนะครับประจำ อำเภอเดชอุดมนะครับจังว่าอยากให้ท่านพี่น้องผู้ชม ไปเบิ่งกันนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งการฟ้อนรำแบบ ผสมผสานนะครับสองจังหวะแต่ว่าตัวนี้บ่เป็นฟ้อนจริงนี่ท่านผู้ชมตัวนี้เพิ่นกำลังซ้อมกันอยู่ กำลังฟ้อนกำลังหัดนะครับพี่น้องผู้ ต้องการสีไปฟ้อนนำเพิ่นนะครับกราบเรียนเชิญเด้อสุขุสุคนไปองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเวลาประมาณจักบ่าย 2เพิ่นซ้อมกันนะครับเพิ่นซ้อมกันคู่มือ จากคู่มือนี่แหละจนกว่าสิไปฮอดมื้อที่28 29พุ่นแหล้วนะครับ ของเดือนพฤศจิกา ไม่จะได้กลับไปม่วนนำกันไปหัดนำกันไปเอาหนาวตา ตำบลนากระแซงซอยกันนะครับพี่น้องตำบลอื่นอำเภออื่นจังหวัดอื่นอยากมาร่วมงานของมื้อวันที่30เดือน พฤศจิกายน2565เนี่ยกราบเรียนเชิญนะครับอยู่วัดบ้านหนองเงินหอย วัดบ้านหนองเงินหอยตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมีตักบาตรสายวัฒนธรรมนะครับ เว้ากันง่ายๆว่าตักบาตรเพื่อ ดึงขู่ดึงคนเข้ามาร่วมกันสมัครสมานสามัคคีนะครับปองดองกันระหว่าง พ่อค้าประชาชนพี่น้องเอก บ่ว่าสิเป็นคนของรัฐบ่ว่าสิเป็นประชาชนบ่ว่าสิเป็นพ่อค้านะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวน ก็มาสามารถสิมาร่วมงานนี้ได้นะครับ เพราะว่างานนี้ มาด้วยใจจริงๆนะครับมาด้วยใจจริงๆมาใส่บาตร นำกันมาตักบาตรร่วมขันนะครับพี่น้อง เอิ้นว่า มาร่วมทำบุญนะครับอ่ะให้พี่น้องไปเบิ่งคลิป เต็มเต็มๆเบิ่งซะก่อนสองจังหวะท่านผู้ชมมีอยู่สองจังหวะนะครับเชิญครับ
ต้องข้างบน ยิ้มแน่
ครับท่านผู้ชมแค่ sample ให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ให้เบิ่งการฟ้อนของทีมงานซื่อๆนะครับ พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหมอลำเทิงผู้ใดหลงเข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้มันจบเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้มาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามนะครับ เพื่อให้ คลิปนี้มันเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง การ ซ้อมฟ้อนนะครับของทีมงาน สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ พี่น้องเพิ่นรวบรวม สมัครสมานสามัคคีกันจะว่าอยากให้พี่น้อง พ่อค้าประชาชนมาร่วมกันนะครับ มา ฟ้อนเป็นหมู่กันหลายๆมันก็สิงามก็สิเป็นตะเบิงนะครับ เอาไว้เมื่อวันที่30ครับพี่น้องพ้อกันอยู่ วัดบ้านหนองเงินฮ้อยเด้อจะได้ก็ได้นะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้มีแต่ผู้โชคดีโชคดีทุกๆท่านนะครับ พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญเบิดสุขุสุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับ